สวัสดีค่ะ นี่ช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้นะคะเราก็อยู่ในตัวเมืองชลบุรีนะคะ
อืม
วันนี้เราก็ มาทำอะไรกันคะคุณพ่อ
วันนี้ก็นึกถึง ของอร่อยของชลบุรีนะครับเอ่อเป็นก๋วยจั๊บแบบสูตรสูตรจีนโบราณนะครับ
ใช่
น่าจะมีมาไม่ต่ำกว่าสามสิบปีแล้วล่ะเพราะได้ไปกินตั้งแต่อายุยี่สิบอะ ประมาณสักยี่สิบอะตอนนั้นนะนะแล้วก็ไม่ได้เข้ามาในตัวชลบุรีก็เป็นสิบปีละ ตรงนี้เรียกว่าเอ่อ ก๋วยจั๊บเจ๊จุ๋มนะครับก๋วยจั๊บเจ๊จุ๋มตรงข้ามมาง่ายๆก็ตรงข้ามกับโรงโรงโรงแรมรัตนรัตนะเออรัตนะวันนี้เป็นไงไม่รู้เนี่ยพอหิวข้าวเหลือเกินพูด อัด
หิวข้าวมือไม้สั่นไปหมดแล้ว
ไม้ เพราะนี่มันก็สองสองโมงสองทุ่มแล้วเนี่ย
ใช่
เอ่อข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเลย
ใช่
ความพิเศษที่นี่ก็จะเป็นก๋วยจั๊บที่มีหมูกรอบอร่อยแล้วก็มีเครื่องในที่อร่อยเอ่อน้ำซุปเป็นแบบเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ น้ำซุปสีขุ่นสีขุ่นแต่เป็นน้ำใสสีขุ่นเออ
น้ำซุปก๋วยจั๊บ ใช่
เน้นพริกไทยอะไรเงี้ยแล้วก็มีปลาท่องโก
ใช่
เออ
ไม่รู้มาครั้งแรก
มาไม่ถูกก็ปักหมุด โรงแรมรัตนะก่อนนั่นแหละชลบุรี
มันอยู่ตรงข้ามกันพอดีเนาะ
เลยไปหน่อยก็เฉลิมไทยละเออ โอเค
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราก็ไปชิมไปดูไปชมกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย
อ่าไป
รวม รวมสองเหรอ
ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ก๋วยจั๊บเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ของผมก็สั่งทุกอย่างนะครับ ชามนี้เท่าไหร่นะ ห้าสิบ
หกสิบ
ห้า ห้าสิบอันนี้เอ่อหมูกรอบอย่างเดียวหกสิบบาทไอหกสิบบาทสีชมพู
เหรอ
นี่ห้าสิบ พิเศษที่นี่เอ่อก๋วยจั๊บเจ๊จุ๋มจะต้องมีปลาท่องโกด้วยกินกับปลาท่องโกตอนนี้ปลาท่องโกก็เคย
สองตัวห้าบาท
เคยกินตัวละบาทอะตอนนี้สองตัวห้าบาท เคยกินตัวละบาท คือร้านเนี่ย
อ๋อ
น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าสามสิบปีแล้วเออ
ใช่
ไม่ต่ำกว่าสามสิบปีแล้วก็ มาดูดูดูนี่มีเลือดมีหมูกรอบ
เออน้ำปลา
อันนี้อะไรหัวใจ อะไรม้ามปอด ไส้ มีตับมีอะไรด้วยเนี่ย อ่า
ปลาใส่อย่างไร
อันนี้ก็จะออกเป็นแบบว่าแบบจีนๆเดี๋ยวลองชิมน้ำซุปดูก่อน ชิมน้ำซุป น้ำซุปว่าเชงๆนะเนี่ยใสๆ
เป็นไง
คือคือของอ่ะเข้าไปต้มไปอะไรเงี้ยมันเกิดความหวานของละมุนของน้ำซุป
อืม ดีนะ
กินก๋วยจั๊บที่นี่ก็ต้องใส่พริกไทยเยอะหน่อย
พอพอแล้วเผ็ด
เดี๋ยวต้องขออนุญาตปรุงตามใจชอบนะครับ คนชลบุรีคนหนองมนหนักหวาน พริกป่นนิดนึง
เดี๋ยวชิมหมูกรอบกันนะ
น้ำส้ม ไงดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่กินเลย
นะ น้ำปลาไม่ใส่แล้วรสชาติดีแล้ว นี่ไม่ได้มากินเป็นสิบปีแล้วเนี่ยไม่กินเป็นสิบปีอะ ตั้งใจจะมากินเลย เมื่อก่อนนี้นี่ เรียกว่าถ้าเกิดมามาผับมาเทคตรงอะไรนะเขาเรียกตรงเนี้ย จะต้องมาจบที่นี่เพราะที่นี่เขาเลิกเขาปิดดึก
อะไรฟอรัมอะไรของพ่อใช่ปะ
อะไรเขาเรียกฮะไอ้ผับเทคอะไรตรงเนี้ยแหละ จำชื่อไม่ได้มันหลายปี อืม แล้วก็นี่ปางโกเพื่อนๆไอ้สมัยก่อนสมัยก่อนตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ
เห็นคุณพ่อบอกว่า เห็นคุณพ่อบอกว่ามากินก่อนลูกเกิดอีกไง ใช่ไหม
ใช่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  นี่อย่างนี้
สามเดือน
อ๋อลืมบอกเพื่อนๆความพิเศษของที่นี่ เขามีน้ำชาด้วย น้ำชา บริการฟรี กินแก้เลี่ยน แต่ส่วนใหญ่ก๋วยเตี๋ยวในชลบุรีหลายๆร้านเขาก็มีนะพวกร้านข้าวร้านข้าวหมูแดงอะไรก็จะมีน้ำชานะที่เราไปอ่ะ
แต่แต่อันนี้สีเจ้มจนเลยนะเนี่ย
อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้เพื่อนๆดูสักคำหนึ่ง ก๋วยจั๊บพร้อมปลาฮองโก
อันนี้มันหิวมากเลยไงพูดลิ้นรวนเลย
หมูกรอบอืม
<laughs>
หมูกรอบหมูกรอบ อืม
กินบ้างกินบ้าง
นุ่มหมูกรอบนี่นุ่มในกรอบนอกเลยอะ
นะนอกกรอบไหน
เฮ้ย สมองเบลอไอ้สัตว์ท่อนแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
พูดผิดด้วยเนี่ย นุ่มในกรอบ
นุ่มในกรอบนอก
เออ
เฮ้ย ถูกแล้ว
อืม เส้นดี
ก็พูดถูกแล้วดิ
อืม คือเดิมอร่อย
แล้ววันนี้จะกินกี่ชามมะเนี่ย
แต่ก่อนนี้ไม่จริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้ก็กินจริงสองชามเลยนะ บางโข สี่ตัว ก่อนตัวละบาท จำไม่ได้แล้วเมื่อก่อนชามเท่าไหร่ไม่รู้นะจำไม่ได้มันหลายสิบปีแล้ว
ไป
คงจะยี่สิบยี่สิบห้าอะไรประมาณเนี้ยนะ เออ
หมายถึงอายุพ่อเหรอ
อืม โอเค
มาคุณแม่
กินครั้งแรกเหมือนกัน หมูกรอบกับตับ
ใส่พริกไทยก่อน
ฮะ
ใส่พริกไทยหน่อย
ต้องใส่พริกไทยนะ
เอาเหรอ
ไทยหน่อยอร่อย
โอ้เยอะไปเปล่า
ไม่เยอะอร่อย
คุณพ่อบอกว่าน้ำซุปอร่อยเราก็เคยมากินครั้งแรกกัน
อืมเป็นไง
อืมอร่อยไม่ต้องปรุงแล้วเนี่ย
อันนี้มันเป็นจริงๆมันเป็นเหมือนแบบแบบก๋วยจั๊บน้ำใสอ่ะ
เพราะเราไม่กินเผ็ด เหรอ
แต่เขาเป็นแบบสูตรใส่พริกไทยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ตับตับ
เมื่อกี้ถามนะ ไอ อะไรนะลูกน้องเขาบอกว่าตอนนี้เจ๊จุ๋มก็อายุหกสิบสองแล้วอะ
อืม
เจ๊จุ๋มมาตั้งแต่ สาวๆรุ่นๆเลย
คุณย่าคะคุณย่าชอบไหม
อ่าคุณย่ากินเป็นไงบ้าง
อร่อยไหมคุณย่าเออเหมือนเดิมไหมคะ
น่าเคยมากินอยู่แต่ตอนนี้
อืม
จ้า
อืม เนี่ย
จ้ากินต่อแล้วนะจ้า